ให้กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้นะครับมิกกี้เสียงรถสวยกับรถที่อยู่ด้านหน้าของผมเป็นผลงานการเคลือบแก้วนะครับ ไม่ได้ยินไม่ผิดครับการเคลือบแก้วของผมพูดรวมๆนะแต่ว่าตัวนี้เป็นโปรแกรม การเคลือบแก้วที่มีโครงสร้างเป็นกราฟีน ชื่อเต็มๆคืออัลฟากราฟีนนั่นเองนะครับหลายๆคนอาจจะได้ยินคำว่า Ceramic อาจจะได้ยินคำว่าไทเทเนียมแต่ตอนนี้สมัยนี้ตัวใหม่ล่าสุดเทคโนโลยีที่ใหม่ที่สุดของการเคลือบแก้วก็คือกราฟีนนะครับจะมีความแข็งแรงมากกว่าในส่วนของ Ceramic นะครับสำหรับสีพิเศษแบบนี้นะครับตัวสีไม่มีผลึกเมทัลลิกนะ เข้าไปดูใกล้ๆจะไม่เห็นผลึกเมทัลลิกอยู่ใกล้ๆเลยจะเห็นแต่ความเงาใสสีชัดมากถ้าออกแดดเนี่ยสีแดงแดงแป๊ดเลยนะแล้วก็ตัว GTS เนี่ย สีเด่นของเขาคือสีแดง เท่านั้นจะเป็นสีอย่างนี้เลยทีเดียวโปรแกรมนี้ทำอะไรบ้างครับภายนอกภายในกระจกห้องเครื่องห้องโดยสารรวมถึงล้อแม็กเคลือบแก้วทั้งหมด2รอบอบอินฟราเรดทั้งหมด2รอบเช่นกันในห้องนี้เป็นห้องอบอินฟราเรดนะครับแล้วก็ในส่วนของล้อแม็กเนี่ยเห็นไหมฮะสำหรับรถ GTS เนี่ยล้อเขาจะมาเป็นสีดำอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้คือไม่ได้เพิ่มออปชั่นนะ เราเคลือบล้อแม็กให้ด้วยนะครับและถึงแม้ว่าลูกค้าจะไปซื้อรถจะไปซื้อล้อมาใหม่เราก็จะเคลือบล้อใหม่ให้ลูกค้าด้วยนะครับเพื่อจะได้ดูแลทั้ง2อันไปเลยเป็นแพ็กเกจรวมๆอยู่แล้วนะครับไม่ได้คิดอะไรเยอะอันนี้นะครับสำหรับรถคันนี้นะครับใช้เวลาในการทำประมาณ2วันนะครับเพื่อให้น้ำยาได้เซ็ตตัวอย่างดีนะครับในส่วนของรถคันนี้จะมีสัญลักษณ์คำว่า GTS อยู่ค่อนข้างเยอะแต่ผมชอบในส่วนของ โลโก้ด้านท้ายที่เป็นสีออกฟ้าๆอย่างนี้นะฮะ ด้วยตัวปกติเนี่ยรถไฮบริดหรือรถไฟฟ้าก็เป็นสีฟ้าอยู่แล้วแต่พอตัวนี้เป็นสีฟ้าแล้วก็มีข้างหลังคำว่า Taycan GTS ด้วยเห็นไหมสวยนะสวยงามมากเดี๋ยวผมไล่ให้ไปดู คือจะบอกว่า แล้วแสงเนี่ยไม่กลัวเลยนะครับไม่มีสวิลแน่นอนสำหรับระบบของร้านเราอยู่แล้วเนี่ยแสงอย่างเงี้ยถ้าขัดไม่ดีจะเห็นสวิลขึ้นยิ่งเป็นรถสีแดงอย่างนี้แล้วด้วยนะครับจะบอกได้เลยว่าเห็นแน่นอนถ้าเตรียมผิวไม่ดีนะครับเดี๋ยวพาไปดูกันข้างในเล็กน้อยดีกว่านะครับขออนุญาตลูกค้านะฮะสำหรับรถคันนี้นะครับ Porsche Taycan GTS นะครับ ข้างในนะฮะนี่ครับหน้าจอก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้อยู่แล้วนะครับแต่ส่วนที่แปลกตาก็คือในส่วนของหนังอันตาร่าอันนี้มาอย่างนี้เลยนะครับ GTS ก็จะมีอย่างนี้เลยแล้วก็มีปักที่เบาะทั้ง4เบาะเลยนะข้างหลังด้วยนะเห็นไหมฮะ ข้างหลังด้วยแต่ว่าตอนนี้มันมืดนะอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับต้องขออภัยแล้วก็ในส่วนของออปชันตรงนี้มีอันนึงที่เป็นออปชันเพิ่มก็คือสรุปตรงนี้สามารถปรับให้เป็นขุ่นเป็นใส เป็นแบบ semi ได้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ลูกค้าบอกมานะครับแล้วก็นี่ครับ Taycan GTS นะครับชัดเจนนะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังมองรถรุ่นนี้อยู่จะบอกว่าต้องสั่งจองนะลูกค้ารออยู่2ปีนะครับกว่าจะได้รถรุ่นนี้มาสีนี้มานะครับจะเป็นพอร์ชสีแดงทั้งทีต้องเป็น Porsche GTS เท่านั้นนะครับก็ขอบคุณท่านเจ้าของรถมากๆครับที่ให้ความไว้วางใจนะฮะเข้ามาให้เราได้ดูแลสีนะครับและรับรองว่าสีของท่านนะครับจะได้รับการดูแลจากกราฟีนนะครับจากในโมเลกุลสีเลยทีเดียววันนี้มิกกี้เสียงรถสวยขอขอบคุณท่านเจ้าของรถมากๆครับนี่ครับความเงาอย่างนี้นะชอบไหมบอกเลยว่าตอนนี้ไม่กล้าขี่เลยทีเดียววันนี้มิกกี้สวัสดีครับ